Red ก็ดูไปแล้ว Black ก็ดูคร่าวๆวันนี้เรามีหลักฐาน ที่ว่าขวดหูหิ้วของ Black Label รุ่น สิบสอง ปี ประมาณ สามสิบ ปีได้แล้วประมาณขึ้นลงนะขวดเนี่ย ต้องมี ยี่สิบห้า ปีขึ้นอย่างน้อย บังเอิญเรามีของที่ว่าเราเจอ พูดง่ายว่า ร่องรอยการต่อสู้สมัยก่อน เราจึงมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น เรื่องราวตรงนี้ ขวดสมัยก่อนที่เราเคยทำกันตั้งแต่ ได้รับความนิยมคนเขาชอบมากเราก็มาดู คิดดูขวดประมาณ ยี่สิบ กว่าปีขึ้นไปถึง สามสิบ กว่าปีขึ้นลงเนี่ย นี่อายุนานนะดูเราสังเกตฝุ่นที่จับเอาไว้เนี่ย ของแท้เนี่ย เราดู ตัวนี้ยังอยู่เลยนะ ตัวอื่นไปหมดแล้วนะ ที่เราบอก สมัยก่อนการบรรจุนี่ของแท้เทียมนี่คือ ไอ้กันใน จุกกันใน กันปลอมหรือว่ากันเทชะลอชะลอเหล้านี่เขาหายไปแล้ว นี่เป็น ดูร่องรอยเขาเขียนไว้ มีเขียนอะไรมั่ง มีโค้ดเห็นไหม อันนี้บอกเวลาด้วยเหรอโอ้โห มันคืออะไรเนี่ย สิบห้าจุดสามศูนย์ ยี่สิบสี่ ที เอช หรืออะไรดูดูไม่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 ถนัดเรามาดูร่องรอย สิบห้าจุดโอ้น่าจะเป็นเวลานะสิบห้าสามศูนย์ ยี่สิบสี่อะไร มันดูแค่ ดีหรืออะไรห้าเนี่ย โอ้ความรู้นี่ รุ่นเก่าแก่นะเนี่ย เรามามีบังเอิญเราเจอเจอซากซึ่งมีปัญหาทำ หายากนะ ส่วนใหญ่เขาก็ทิ้ง ทิ้งแล้วผุแตกไปกันหมดแล้ว อันนี้ที่เคยมีเรื่องราวบอกว่า ขวดใหญ่นี่น่าจะลิตรครึ่งอะ ลิตรครึ่ง ลิตรครึ่งร่องรอยที่เหลืออยู่ ลิตรครึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตร เรามาดูหลักฐานที่ว่า งานสมัยก่อน อย่างที่บอก มีตรงนี้ด้วย คนสะสมเหล้าเก่าก็ ดูไว้แต่เราเราไม่ได้นักสะสมนะเรานักดื่ม ไอ้ด้านหลังนี่ไม่เห็นนะจริงๆต้องไปใส่น้ำถึงเห็น เดี๋ยวลองลองยกอย่างนี้ดู มือดำแน่นอน มันเห็นลางๆ เดี๋ยวอยู่ใต้ข้างล่าง เห็นไหม ไม่เห็นอย่างนี้เราไปดูแบบกลับข้างด้านนี้แล้วกัน เราไปดูกลับข้าง กลับข้างเอา ตัวนี้คือตัว L ถ้าคนคนดูตั้งแต่ต้นๆจะรู้เลยนะ L ก็ไม่ทราบว่าคืออะไรเนี่ย แต่ก็คือหมายเลขอะถ้าคนติดตามตั้งแต่ต้นเนี่ยดูเคยดูตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือ จะทราบเลย เนี่ยอันนี้หนึ่งหนึ่งแน่นอนหนึ่งหนึ่ง อะไรเนี่ยก็คือหมายเลขนั่นแหละมีโค้ดของเขา แล้วดูจะมีอะไร เพิ่มเติมไหมมาดูขวด มาดูกันเล่นๆเป็นความรู้สนุกสนุกสำหรับสำหรับคน โรงงานของ Black Label หูหิ้วลิตรครึ่งเนี่ยเขาเขาทำอะไรกับขวดเหล้าเวลาเขาส่งขายเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน ซึ่งพวกนี้ไม่มีไม่มีทำแล้วนะมีแต่รุ่นใหม่แล้วนะ รุ่นเก่าแก่ซึ่งเป็นนักนิยม เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก เดี๋ยวมาดู ขวดนี้มีไหม ขวดนี้ไม่มีนะ อาจจะ อาจจะมีแล้วก็อาจจะ บางทีไปปั๊มตรงไหนที่อื่นหรือว่าหายไปหรือว่า แต่ป้ายเป้ยไปหมดแล้ว แต่ตัวนี้ยังมีอีกโอ้โห บอกเลยนะเหล้าช่วงนี้คือซื้อที่สนามบินหมดเลยนะครับ ไม่ได้ซื้อที่เมืองไทย เหล้าพวกนี้หิ้วมา อันนี้เหมือนเขียนอะไรเนี่ยมองไม่รู้เรื่องเลย กลับข้างปะ ลองดูดิ เขียนว่าอะไรก็ไม่ทราบนะ ไม่รู้เขียนว่าอะไร อันนี้ไม่เหมือนกับขวดนั้นแล้วนะ ไม่เห็นมีหมายเลขเลยแต่มันเขียน อาร์ อาร์ พี อะไรเนี่ย ไม่รู้เขียนอะไรน่าจะเป็น มาจากสติกเกอร์แปะแล้วมันลอกมาติดโดนนะบอกก็ไม่ทราบนะ แต่เป็นของแท้หมด นี่เขียนอะไร สาม แอล อะไรเนี่ย สาม แอล นี่เป็นงานโบราณเลยล่ะ เราจะหา พอดีมีขวดอยู่ก็เลย เอามาส่องกันเลยว่ามีอะไรมั่ง ขวดนี้มีทางนี้ ขวดนี้ก็มีแต่ไม่เขียนว่าอะไรไม่ทราบมีเหมือนกันมีทั้งคู่นั่นแหละ เขียนอยู่ตรงนี้ ก็เป็นหมายเลขหรือภาษาเนี่ยที่ double R อยู่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย เขียนอะไรเนี่ย แต่ตรงขวดมีรอยต่อเป็นรอยขีดนี่เหมือนกัน คล้ายๆลาวแต่ไม่ใช่ ดูไปเท่านี้ ตรงนี้ตรงคอขวดไม่มี ทีนี้มาดูขวดที่มี มีน้ำเลย มีเหล้าเลยล่ะ ดอลลาร์เลยตอนนั้นยี่สิบห้า สามสิบสองดอลลิตรครึ่ง เป็นเท่าไหร่ตัวเลขกลมๆสมัยนี้ก็ สามสอง สามสามเก้า เอาตัวเอาสามสิบห้าแล้วลองคูณเล่นๆดู สามสองหกก็ประมาณพันเศษๆนะขึ้นลงนะ เออ สมัยนี้พันเศษๆสมัยนี้สมัยก่อนยี่สิบห้ายี่สิบห้า คูณยี่สิบห้า เอาสมัยนู้นเหรอ นี่เป็นดอลลาร์เนี่ยดูเอสก็คูณยี่สิบห้าด้วยแล้วกันเอาอย่างนั้นดีกว่าเพื่อไม่ให้ผิดพลาดก็คูณยี่สิบห้า สมัยเลทตอนนู้นนะ ยี่สิบห้า คูณยี่สิบห้าก็ไม่กี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ถึงพันนะเอออ่า ตอนนี้แต่บ้านเพื่อนน่ะมีเขาซื้อซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ดื่ม ไหนจะต้องไปจัดหน่อย ลิตรครึ่ง ร่องรอยมันก็มี ความเป็นมาของโบราณ คนโบราณสลาก เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำละแนวนี้ ก็คือมาส่อง บางคนถ้าเล่นเหล้าเก่าหรือว่า บางคนเขามีเขามีขายนะแต่ยังมีขายในในตลาดอยู่นะ เป็นของเก่าสะสมเขาขายด้วยนะ เขาก็มี ราคากลางเขาว่าควรจะขายเท่าไหร่ แต่เราไม่ทราบว่าขายเท่าไหร่ นี่เราจะดูร่องรอยของ ของการผลิตเมื่อโบราณสมัยก่อน มันก็ไม่มีอะไรนะ โอ้เราพอทราบแล้ว ที่บางทีมีหมายเลขบางทีก็อยู่ใต้ตรงนี้ อยู่ใต้กระดาษนี่ ไอตัวอักษรพวกนี้ที่ ที่มีบางทีมันเป็นสติกเกอร์บางที ติดมาจากตัวพวกนี้แล้วแปะนานๆมันบางทีมัน มันก็ไปถึงหรือเปล่าแล้วบางอันก็ปั๊มไว้เลย เราก็ไม่ทราบนะดู แต่มีเบื้องต้นจะมีตรงนี้หมดอันนี้ก็น่าจะอยู่ใต้ข้างนี้สันนิษฐานว่าข้างหลังเดี๋ยวลองไปลำไปส่องดู มีมีครับมีแต่ไม่รู้จะมองเห็นไหม เห็นตัวดำๆไหมอักษรอยู่ การปลอม อยู่ใต้สติกเกอร์เลยถ้ามองเข้าไปจะดำๆเห็นไหม ซึ่งเราเคยข้างต้นแล้วแต่ทีนี้เราไม่มี หลักฐานคราวที่แล้วเราไม่มีหลักฐานที่ว่า ร่องรอยของของ ทีนี้เรามีหลักฐานอ้างอิงสองขวดเนี่ย เราถึงพอพอทราบว่า เรื่องราวทุกอย่างมัน ที่เราพูดไว้มันเป็นเรื่องจริง ดูจากหลักฐาน ถ้าเรามีหลักฐานเพิ่มเติมเราก็จะเอามาใส่ในเรื่องราวของเราเรื่อยๆ ก็คือพูดง่ายๆว่าเรื่องราวของเราก็คือหลักฐานของ นี่ฝุ่นยังจับเลยนะทั้งยังกินก็ไม่กินเนี่ยนี่ไม่เดิมๆไม่ได้เช็ดเลยนะครับ ก็คือหลักฐาน ของแท้ที่คลิป ข้างต้นที่เราบอกว่า มีทุกขวด เป็นการยืนยันหลักฐานว่า เหล้าของเราเป็นเหล้าหลักฐานในการดูว่าเหล้าแท้จริงๆ พันเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์ จะมีร่องรอยหลักฐานคือถ้าค้นเจอมาเราก็จะเป็นเรื่องราวของเรา หลักฐานเหล้าเก่า ของ Black Label หูหิ้วลิตรครึ่ง อันนี้ก็ คือสีของเหล้า แต่ถ้าเราเก็บไว้ที่มืดหรือว่าไม่มีแสงสีก็ยังช่วยได้ถ้าเราไปโดนแดดนะแป๊บเดียวสีจืดเลยนะ เพราะเหล้านี่แต่ละชนิดนี่ชนิดนี่เขาใส่สีนะ สีดั้งเดิมจริงๆก็คือถ้าเป็นเหล้าเนี่ยบางทีก็เขาทำมามันก็จะเป็นสีขาวเขาไปกรองมาตอนจากโรงงานอย่างเงี้ย แล้วก็สีนี่ก็คือโดนแดดไม่ได้เหล้าเขาถึงเก็บไม่ได้ที่มืดหรือที่ ที่เย็นมันจะไม่ระเหย อันนี้ร่องรอยของสีเพราะของเราไว้ที่ไม่แดดไม่ถึงเลยครับถ้าถึงเนี่ยรับรองเลย แต่ ปริมาณ ปริมาณของเหล้าน่าจะลดลงนิดๆมันหลายสิบปีแล้ว เนี่ยร่องรอยของแท้ คนเขาก็ไปกินเป็นยาบำรุง จิบวันละนิดจิตแจ่มใส เริ่มหาดูยากแล้วแต่บรรดาแต่ถ้าร้านรับซื้อ ร้านของเก่าอ่ะมีร้านร้านเหล้าเก่าอ่ะขายเหล้าเก่าอะไรเงี้ยยังพอมีมีมีทุกมีทุกรุ่นอ่ะถ้ามีเงินอ่ะ หาซื้อดื่มได้ ก็คือเป็นขวดนี่ต้องระวังอย่างนึงคือระวังแตก เราสังเกต คล้ายๆเป็นรอย รอยหลอมต่อเป็นต่อเนี่ย ของแท้ใช่ไหมมีเส้นตรงนี้ด้วย เส้นผ่าตรงกลางคล้ายๆหลอมอ่ะ คล้ายๆเขาเขาฉีดเนี่ยขวดเขาต้องฉีดเนี่ยเป็นรอย ของแท้ไหม ลองดูนะมีสามขวดมีเหมือนกันเลยนะ เห็นไหมเป็นเส้นเลย มาวิเคราะห์ตาม ตามหลักฐานที่มี ถ้าขวดเดียวไม่เราไม่ทราบหรอกครับ เห็นไหม แล้วของแต่ส่วนใหญ่อะบางทีบางบางที่เขา เขามีทำเลียนแบบนะขวดแท้แต่เหล้าไม่แท้ส่วนใหญ่ที่เขาไปทำกัน เห็นไหมหลักฐาน ขอบนี้จะมีหยักนิดๆ โอ้เฉพาะขวดยังหายากเลยนะอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่เหล้าเลยนะ ในสภาวะนี่คือแค่ขวดก็หาลำบากแล้ว นี่บังเอิญ ร่องรอยการต่อสู้เราในสมรภูมิลบ มันลบแล้วมันคือมันยังอยู่มีหลักฐานอยู่ แล้วดูเราจะเจออะไรมั่ง อย่างที่บอกอันนี้เจอแล้ว มันก็ไม่เจออะไร มากมาย แต่ถ้าคลิปข้างต้นนี่ไอ้เขย่าอะไรดูแล้วเราดูไปเรียบร้อยแล้ว อยากรู้อะไรก็ไปดู ข้างต้น โอ้นี่เก่าจริงนะนี่คือเดิมเลยนะเราไม่ได้เช็ดที่บอกที่บอกความเก่านี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงแล้ว เขาเรียกว่าร่องรอยการต่อสู้กับกับของที่ยังยังไม่ต่อสู้ <laughs> สำหรับคอ พวกนี้คือส่วนใหญ่เป็นคลิประดับโลกนะ คนชอบกันมาก ก็เลยจำเป็นจะต้อง มีต่อ ภาคสอง